สวัสดีค่ะ วันนี้เอาวิธีการทำไข่แดงเค็มมาฝากอีกแล้วล่ะค่ะ สูตรนี้รับรองออกมาสวยแน่นอนนะคะ เริ่มเลยค่ะ เอาไข่เป็ดไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ จากนั้นก็เอามาแช่น้ำส้มสายชู ใส่พอท่วมนะคะ เราจะทิ้งไว้ประมาณ 5 นาทีค่ะ ครบแล้วมาพลิกให้ส่วนที่ยังไม่โดนน้ำส้มสายชูให้เขาโดนให้ทั่วนะคะ แล้วก็ทิ้งไว้อีก 5 นาทีค่ะ จากนั้นมาเตรียมเกลือค่ะ เกลือป่นนี่แหละค่ะ ใช้ประมาณถุงเล็กๆแบบนี้ 8 ถุงนะคะ มาดูที่ไข่ของเราค่ะ เขาจะลอกออกมาเป็นเส้นใหญ่แบบนี้นะคะ เราไม่ต้องเอาไปล้างน้ำเปล่านะคะ เราจะเอาไปชุบเกลือเลยค่ะ นี่แบบนี้นะคะ ชุบเลย ชุบเกลือแบบนี้นะคะ ชุบไว้ก่อนค่ะ ชุบให้ครบเลย ทุกฟองเลยนะคะ เขาเรียกว่าเป็นดองแห้งอะนะคะ พอเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเตรียมภาชนะค่ะที่เราจะใส่ เอาเกลือที่เหลือนะคะ รองไปก่อนค่ะ รองพื้นของเขาไว้แบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็เอาไข่มาจัดเรียงค่ะ เรียงแบบนี้ค่ะ จากนั้นก็เอาเกลือนะคะ ใส่ลงไปอีกทีค่ะ ใส่ลงไปให้เต็มให้ท่วมไข่เลยนะคะ อย่าให้ไข่โผล่ค่ะ แบบนี้เลยค่ะ จากนั้นเราก็ปิดฝาทิ้งไว้นะคะ ประมาณ 7-10 วันค่ะ เมื่อครบ 7 วันแล้วนะคะ เรามาดูค่ะ นี่ไข่ของเราก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เวลาที่เราจับดูเขาจะมีความหนักนะคะ นั่นแปลว่าใช้ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันค่ะ ลองดูนะคะว่าไข่แดงของเราจะเป็นยังไง แกะออกมาค่ะ นี่เขาก็จะแข็งแล้วก็กลมค่ะ จะมีความกลมมากๆเลยนะคะ แล้วไข่ขาวก็จะหลุดออกไป หลุดร่อนเกือบหมดเลยล่ะค่ะ ก็จะเหลือแค่เป็นเมือกเล็กๆนะคะ เป็นจุดๆอยู่ตรงนี้ค่ะ เขาเรียกอะไรก็ไม่รู้ตรงนี้ <laughs> ล้างออกแบบนี้นะคะ ล้างน้ำสะอาดค่ะ เราก็จะได้ไข่เค็มนะคะ ไข่แดงเค็มที่กลมสวยงาม นี่แบบนี้เลยล่ะค่ะ เราสามารถเอาไปยำได้นะคะ เอาไปทำขนม ไปทำอะไรพวกนี้ได้หมดเลยค่ะ มีเมนูหลายเมนูเลยนะคะ ใช้ไข่แดงเค็ม เอาไปยำนี่อร่อยสุดเลย นี่ เรียบร้อยแล้วนะคะ เอาแค่นี้พอ 8 ฟอง ที่เหลืออีก 2 ฟองเนี่ย ถ้าเรายังไม่ทานเราก็เอาไปเก็บไว้ในตู้เย็นเป็นไข่เค็ม ไว้ทานนานๆได้เลยนะคะ ลองเป็นทำกันดูค่ะ ไม่ยากเลยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจกินไหมเธอ และกินไหมเธอทุกช่องทางด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในครั้งหน้าจะนำเมนูเด็ดๆมาฝากอีกเช่นเคยนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ